เชียร์บอลไปพร้อมกันมันไปพร้อมโค้ชสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี โค้ชและพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับค่ำคืนที่ผ่านมาครับผลประกอบการของทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านนะครับที่ตามโค้ชมานะครับส่วนคู่ที่พลาดไปนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันใหม่ในวันนี้นะครับมาแก้ตัวกันใหม่นะครับยังไงต้องขออภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวทางเน้นๆกันอีกทีในวันนี้นะครับส่วนวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันที่สามมิถุนายนครับก็ฟุตบอลในลีกยุโรปครับก็ปิดตัวลงไปกันแล้วนะครับจบฤดูกาลกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับพวกลีกใหญ่ๆนะครับตอนนี้สัปดาห์นี้ครับก็จะเป็นฟุตบอลทีมชาติครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหญิงฟุตบอลกระชับมิตรหรือว่าฟุตบอลรายการต่างๆอย่างเช่นยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับของโค้ชในวันนี้ครับจะยกไปที่ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับเป็นฟุตบอลหญิงครับบอลทีมชาตินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็เข้ามาสมัครกันได้ที่ แอท เค ซี เก้าเก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของโค้ชครับมีทั้งตัวเน้นการันตีตัว วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปบอลไทยบอลเอเชียหรือว่าบอลกระแสนะครับพี่ๆจะเอาไปจับคู่รวมเป็นอัลบั้มหรือว่าแยกเน้นๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแถมในกลุ่มเราครับยังมีกูรูแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ระดับแนวหน้าครับที่คอยให้คำแนะนำดีๆแนวทางดีๆกันอีกมากมายเลยเรามีอัปเดตแนวทางบอลสดครับดูบอลสดดียี่สิบสี่ชั่วโมงกันด้วยครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็ลองเข้ามาเปิดใจครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยนะครับบอกไว้เลยครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่คู่แรกเลยครับฟุตบอลทีมชาติหญิงครับในศึกฟุตบอลรายการยูฟ่าเนชั่นลีกครับรอบแรกแบ่งกลุ่มครับเป็นนัดสุดท้ายของกลุ่มครับโดยรายการนี้ครับจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มครับนำแชมป์ของแต่ละกลุ่มครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศเพื่อหาแชมป์ในรายการนี้นะครับโดยคู่แรกครับไปดูเจ้าบ้านครับทีมชาติสเปนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติอังกฤษครับอันดับโลกของทั้งสองทีมครับทีมชาติสเปนครับ ranking อยู่อันดับสองของโลกครับส่วนอังกฤษครับอยู่ ranking อันดับที่สี่ของโลกครับโดยอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมในรายการนี้ครับสเปนครับเป็นจ่าฝูงนะครับมีอยู่สิบสองคะแนนครับส่วนอังกฤษครับรองจ่าฝูงครับมีอยู่สิบคะแนนครับโดยนัดนี้นัดสุดท้ายครับมีความสำคัญของทั้งสองทีมครับโดยที่เจ้าบ้านสเปนครับเล่นแค่เสมอครับก็จะได้เข้ารอบต่อไปครับส่วนอังกฤษครับต้องชนะสถานเดียวครับกับนัดนี้นะครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านสเปนครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับโดยนัดล่าสุดครับออกไปเยือนชนะเบลเยียมห้าประตูต่อหนึ่งครับเล่นในบ้านถล่มโปรตุเกสเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับออกไปเยือนชนะโปรตุเกสสี่ประตูต่อสองครับออกไปเยือนแพ้ให้กับอังกฤษหนึ่งประตูต่อศูนย์และเปิดบ้านชนะเบลเยียมสามประตูต่อสองครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนทีมชาติอังกฤษครับผลงานก็ไม่น้อยหน้าครับชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้หนึ่งนัดครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มโปรตุเกสไปหกประตูต่อศูนย์ครับออกไปเยือนแพ้เบลเยียมสามประตูต่อสองเปิดบ้านชนะเบลเยียมห้าประตูต่อศูนย์เปิดบ้านชนะสเปนหนึ่งประตูต่อศูนย์และออกไปเยือนเสมอโปรตุเกสหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยสถิติที่พบกันห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับก็สูสีกันทีเดียวครับแต่เอียงไปทางสเปนจะได้เปรียบกว่านะครับโดยการที่สเปนชนะไป สองครั้งเสมอสองครั้งและแพ้หนึ่งครั้งครับโดยนัดล่าสุดครับก็เพิ่งเจอกันมาครับเป็นทางฝั่งของอังกฤษครับเปิดบ้านชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ครับกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ประตูครับซึ่งก็หมายความว่าทั้งเกมต้องยิงสามประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มเต็มปากครับโค้ชมองคู่นี้ครับสเปนครับเจ้าบ้านมีความได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับแล้วก็ช่วงล่าสุดฟอร์มดีครับยิงประตูกระจายเลยครับเช่นเดียวกันกับทีมชาติอังกฤษทีมเยือนครับก็ต้องการชัยชนะแล้วก็มีแรงจูงใจสูงครับแล้วก็ผลงานก็ดีด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาที่ยิงกันถล่มทลายครับวันนี้ครับเกมต้องเปิดแลกครับไม่มีอะไรที่จะต้องเสียสำหรับทีมชาติอังกฤษครับเพราะว่าต้องชนะสถานเดียวครับเกมอาจจะออกมาเป็นการเปิดแลกครับส่วนทางฝั่งของทีมชาติสเปนอาจจะเล่นเกมรัดกุมแต่ในเรื่องของคุณภาพผู้เล่นครับก็ยังมีความได้เปรียบทางฝั่งอังกฤษอยู่ครับคาดว่าคู่นี้ครับจะมาเปิดแลกด้วยกันครับมีเกมลุกกันแบบสนุกครับนาทีต่อนาทีเลยนะครับดูแล้ววันนี้น่าจะยิงกันเยอะครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่มองบนครับคู่ต่อไปครับทีมชาติสวีเดนเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเดนมาร์กครับโดยอันดับโลกของทั้งสองทีมครับสวีเดนครับอยู่อันดับที่หกของโลกครับส่วนเดนมาร์กครับอยู่อันดับที่สิบสองของโลกครับไปดูอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมในรายการนี้ครับทั้งสองทีมครับอยู่ในกลุ่มที่สี่ครับเจ้าบ้านสวีเดนครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับมีอยู่เก้าคะแนนครับส่วนเดนมาร์กครับเป็นรองจ่าฝูงครับมีอยู่เก้าคะแนนเช่นกันครับโดยผลต่างประตูได้เสียนะครับห่างกันอยู่สองประตูครับโดยสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมครับนัดนี้มีความสำคัญกับทั้งสองทีมอย่างมากครับต้องชนะสถานเดียวเพื่อเก็บสามแต้มครับและเป็นแชมป์ของกลุ่มเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับโดยฟอร์มห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านสวีเดนครับชนะสองเสมอสามครับนัดล่าสุดออกไปเยือนเสมออิตาลีศูนย์ประตูต่อศูนย์เปิดบ้านเสมอเวลหนึ่งประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านชนะอิตาลีสามประตูต่อสองออกไปเยือนเสมอเวลหนึ่งประตูต่อหนึ่งและออกไปเยือนชนะเดนมาร์กหนึ่งประตูต่อสองครับส่วนผลงานของทีมเยือนเดนมาร์กครับชนะสามแพ้สองครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเวลหนึ่งประตูต่อศูนย์เปิดบ้านแพ้อิตาลีศูนย์ประตูต่อสามออกไปเยือนชนะเวลหนึ่งประตูต่อสองออกไปเยือนชนะอิตาลีหนึ่งประตูต่อสามและเปิดบ้านแพ้สวีเดนหนึ่งประตูต่อสองครับไปดูสถิติที่เจอกันมาห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับก็เป็นทางฝั่งของสวีเดนครับดูดีกว่าครับชนะไปถึงสามนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดครับโดยคู่นี้ครับเจ้าบ้านสวีเดนครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนเดนมาร์กจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ประตูครับซึ่งหมายความว่าต้องช่วยกันยิงในนัดนั้นสามประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับโค้ชมองดูครับสวีเดนกับเดนมาร์กครับมีฟอร์มการเล่นที่ดีครับในช่วงหลังครับแล้วก็สไตล์เกมลุกที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับวันนี้ครับก็เป็นการบังคับของทั้งสองทีมครับเป้าหมายเดียวกันครับแรงจูงใจคือคว้าสามแต้มครับยังไงก็ต้องยิงกันเยอะแน่นอนครับเพราะว่าเกมน่าจะต้องเปิดแลกเพื่อที่จะเอาผลการแข่งขันมาสู่ของแต่ละทีมให้ได้นะครับวันนี้ครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ มองบนได้เลยครับคู่นี้ยิงสามลูกขึ้นไปแน่นอนครับคู่ต่อไปครับทีมชาติออสเตรียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเยอรมันครับโดยอันดับโลกของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านรั้งอันดับที่ยี่สิบสองของโลกครับส่วนทีมเยือนเยอรมันครับรั้งอันดับที่สามของโลกครับไปดูคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมในรายการนี้ครับทั้งสองทีมครับอยู่ในกลุ่มหนึ่งครับร่วมกับเนเธอร์แลนด์และก็สกอตแลนด์ครับโดยออสเตรียครับอยู่อันดับที่สามครับมีอยู่หกคะแนนครับส่วนเยอรมันครับมีอยู่สิบสามคะแนนครับโดยสถานการณ์คู่นี้ครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับเจ้าบ้านออสเตรียครับไม่มีผลในการลุ้นอะไรต่อไปแล้วนะครับก็ได้ตกไปเล่นในยูฟ่าเนชั่นลีกคลาส บี นะครับส่วนทางฝั่งของเยอรมันจ่าฝูงครับต้องการชัยชนะต้องการแต้มครับเพื่อการันตีครับในการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับได้หนึ่งแต้มหรือสามแต้มก็ได้ครับได้การันตีเข้ารอบแน่นอนครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านออสเตรียครับชนะสองแพ้สามครับนัดล่าสุดออกไปเยือนชนะสกอตแลนด์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านแพ้เนเธอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อสามออกไปเยือนแพ้เนเธอร์แลนด์นัดที่สองครับสามประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนแพ้เยอรมันสี่ประตูต่อหนึ่งและเปิดบ้านชนะสกอตแลนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของเยอรมันครับผลงานดีครับชนะสี่นัดติดต่อกันครับและเสมอหนึ่งนัดนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเนเธอร์แลนด์สี่ประตูต่อศูนย์เปิดบ้านชนะสกอตแลนด์หกประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนชนะสกอตแลนด์ในนัดที่สอง ศูนย์ประตูต่อสี่เปิดบ้านชนะออสเตรียสี่ประตูต่อหนึ่งครับและออกไปเยือนเสมอเนเธอร์แลนด์สองประตูต่อสองครับโดยสถิติที่พบกันห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนเยอรมันครับทำผลงานได้ดีกว่าครับห้านัดติดต่อกันเลยครับโดยคู่นี้ครับเจ้าบ้านออสเตรียครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนเยอรมันครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยกระแสของคู่นี้ครับสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับซึ่งก็หมายความว่าประตูรวมต้องยิงสี่ประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับโค้ชมองโดยที่ทีมชาติเยอรมนีครับมีสถิติที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนครับในการพบกับออสเตรียครับโดยชนะไปห้านัดหลังสุดทั้งหมดเลยนะครับการเล่นแล้วก็สกอร์นะครับในการที่ยิงประตูนะครับก็เป็นทางฝั่งของยิงเยอรมันครับสองนัดที่ผ่านมาครับผลต่างสามประตูขึ้นตลอดครับแล้วก็นัดล่าสุดก็ชนะมาสี่ประตูต่อหนึ่งครับนัดสองที่เจอกันในปีสองพันยี่สิบสี่ครับก็ชนะสี่ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ปีสองพันยี่สิบสี่อีกนัดหนึ่งนะครับก็ชนะไปสามประตูต่อสองครับซึ่งดูค่าเฉลี่ยครับยิงกันสี่ประตูขึ้นไปตลอดเลยนะครับในสามเกมล่าสุดนี้นะครับโค้ชมองฟันธงเลือกเชียร์ไปที่มองบนคู่นี้ครับยิงเกินสามลูกแน่นอนครับเป็นไงกันบ้างครับกับแนวทางคู่ของโค้ชในวันนี้ครับถ้าถูกใจตัวไหนนะครับก็ตามกันได้เลยนะครับหรือจะอัดรวมกันเป็นอัลบั้มว่าแยกเน้นๆก็แล้วแต่พี่ๆทุกคนเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของโค้ชด้วยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็เข้ามาสมัครกับโค้ชได้ที่ แอท เค ซี เก้าเก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ในบ้านเขียวของโค้ชครับก็มีทั้งตัวเน้นการันตีตัว วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปบอลไทยบอลเอเชียบอลกระแสเราไปจับคู่รวมเป็นอัลบั้มหรือว่าแยกกันเน้นๆก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับแต่ในกลุ่มเราครับก็ยังมีกูรูแล้วก็อินฟูระดับแนวหน้าครับที่คอยให้คำปรึกษาดีๆครับแนวทางฟุตบอลดีๆบอลสดดูบอลสดฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีนะครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็ลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับไงวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ